สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Plant versus. Zombie Hero นะคะ Challenge Mode ประจำวันที่ ห้า เดือน สอง สองห้าหกหก นะคะโอ้เมื่อวานบุ๊กนั่งดูข่าวเขมรทั้งวันเลย เรื่องเขมรเคมไทย ตีกันไปตีกันมาตอนนี้เริ่มปวดหัวแล้ว โอเค ปุ๊กจะไม่พูดเรื่องนั้น เราจะพยายามอยู่เงียบๆที่สุดให้คนอื่นเขาสู้แทนเรา เพราะคนอื่นเขาสู้ได้มากกว่าเรา เอาละ วันนี้นะคะเราจะได้เล่นเป็น Professor Brainstorm นะคะ skill แรกก็คือเอ่อ Summoning ค่ะ สร้าง Random Zombie ที่มีมูลค่า สอง สมองหรือต่ำกว่า skill ที่ สอง Telepathy นะคะจั่วสองการ์ดขึ้นมือค่ะ skill ที่ สาม Dance Off สร้างเอ่อสอง Backup Dancer ที่มี damage หนึ่งเลือดหนึ่งใน Random Lane ค่ะ skill สุดท้าย Eureka จั่วสุ่มสุ่มการ์ด Super Power Trick สามการ์ดขึ้นมือค่ะ วันนี้ วันนี้เราอันนี้คือคู่ต่อสู้ของเราสปอร์ตาคาร์ทางนู้นนะคะ เมื่อซอมบี้เล่น trick card เนี่ยตัวนี้จะสร้างสอง damage ให้กับซอมบี้ฮีโร่ดังนั้นเราจะต้องจัดการสปอร์ตาคาร์ให้ตายก่อนก่อนที่เราจะใช้ trick card อ่ะมาดูกันวันนี้จะได้เจอกับใคร Rose versus Professor Brainstorm อ่ะปุ๊กจะเลือกการ์ดที่น้อยๆก่อน มูลค่าสมองน้อยๆ ตอนนี้เรายังเล่น trick card ไม่ได้ เฮ้ยตัวนี้เมื่อเราเล่น First Trick Card เราก็จะได้สุ่มการ์ด เอางั้นก็เล่นนี่ โอเค เพราะว่าถ้าเล่นปุ๊บเนี่ย ตัวนี้จะให้ จะให้การ์ดเรามา โอเค ได้การ์ดดี แต่ว่ามูลค่าแพงแพง ต่อไป นี่ไง นี่ไง Bungee Plumber งั้นเราลงการ์ดตัวนี้ดีกว่าทุกคน เดี๋ยวนะ ถ้าเล่นข้างๆซอมบี้ก็จะสุ่มการ์ด เฮ้ย อ๋อเล่นข้างๆซอมบี้ก็จะสุ่มการ์ดขึ้นมือ การ์ด trick card อ่ะ มาถึงเวลาจัดการแล้ว แปลงร่างซอมบี้ที่มีเลือดเยอะที่สุดนะคะ มันแปลงร่างตัวเราไปไม่ให้เราใช้การ์ด ไม่เป็นไร ปึ๊บ ติด meter block อ่ะ ทางนู้นนะคะ เหลือหนึ่งค่ะ เหลือเลือดหนึ่งดังนั้นเราใช้การ์ดนี้ในการสร้างสอง damage ให้กับซอมบี้ เดี๋ยว วางไว้ตรงนี้ก่อน โอเค อ่ะ ปุ๊กสร้างสอง damage ให้กับ ตัวนี้ก่อนเพื่อที่เราจะได้ใช้ trick card อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ทางนู้นเลือดเหลือหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราลงลงถังเข้าไป แล้วเดี๋ยว trick card เราจะใช้ตัวนี้ด้วยนะคะ Cryo Brain นะคะทำให้เราได้รับหนึ่งสมองในทุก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 ครั้งที่เริ่มเกม โอเค ทางนู้นส่งดอกทานตะวันมาที่มี skill Strike Two ค่ะ แปลงร่างซอมบี้ให้เป็น random ซอมบี้ โอ้มือตัวนี้เลย โอเค งั้นปุ๊กขอลงไอ้ตัวนี้ก่อนละกัน เพิ่มสมองให้กับเราค่ะ ฮึบ ฮึบ ติด meter block สุ่มสามการ์ดขึ้นมือค่ะ super power three card เรียบร้อย ต่อไป เดี๋ยวเราจะ เอาตัวนี้เข้าในมือ เอาตัวนี้ไว้ตรงนี้ โอเค ดูทางนู้นจะส่งอะไรมา ตัวนี้จะสามารถลบ ลบ damage ของพืชสอง damage ได้นะคะ เมื่อโผล่มาจาก gravestone เอ้า เท่าไหร่ damage สี่เหรอสี่ก็ลดมาเหลือสอง ลดมาเหลือสองแล้วกัน ฮึบ โอเค กลับไปอยู่ใน gravestone เหมือนเดิมค่ะ เพื่อที่มันขึ้นมารอบหน้าเราก็จะได้เหมือนกัน เราก็ใช้งานมันได้อีกรอบหนึ่ง เจ็ดเดี๋ยวเราจะใช้การ์ดนี้แล้วทุกคน แปลงร่างซอมบี้ทั้งหมดให้เป็นกากันทั่วค่ะทุกคน ให้เป็น random ซอมบี้ที่มีมูลค่าห้าสมองขึ้นไป อุ้ย ใช้ไม่ได้ มันไม่ให้ใช้ เออ เราไม่ต้องการให้ตัวนี้ตายใช่ปะหรือว่าเราจะไปลด damage ตรงนี้ แต่ตรงนี้ตาย ลบตรงนี้ดีกว่า ยอมโดนสี่ damage ก็ได้ค่ะทุกคน ฮึบ ฮึบ พอรอบหน้าเราก็จะใช้ Bad Moon Rising อยู่ดี มันไม่ให้เราใช้ตอนนี้เราก็จะใช้รอบหน้าทุกคน เอามา มา ใช้จริงแล้ว แน่จริงเอาสมองฉันไปสิ สู้ปะ ยังไง end turn ถ้าไม่มีซอมบี้ในเลนนี้ จะสร้างทานตะวันค่ะ โอ๊ย มันเด้งว่ะ มันเด้งอะไรอะ อือหือ เราจะเปลี่ยนแค่สามตัวเท่านั้นเหรอ ใช้ดีกว่า สามตัวก็เอา สามตัวก็เอา สามตัวก็ชนะได้แล้ว โอเค นี่ไง เราสร้างหก damage ตรงนี้ แล้วก็สร้างห้า damage ตรงนี้ โอ้ยชนะแล้วทุกคน อ่ะ สุ่มกัด สุ่มกัดฟรีไป เรียบร้อย หกปึ๊บ โดนสาม จัดอีกห้า เรียบร้อยค่ะ และนี่ก็คือ Challenge Mode ประจำวันที่ ห้า เดือนสอง สองห้าหกหก ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย เหลืออีกสองวันนะ